คุณอ้ำและโชว์คนแรกครับให้เลยครับเร็วเร็วเร็วไหนไหน
ใครคนแรกคะให้เลย
ไหน ไม่ใช่
ไม่ใช่อ้ำแล้ว
นี่ครับ
ถูกต้องค่ะ
เออ
ไม่ทันแล้วเขาจะ
ไม่ถ่ายแล้วต่อไปครับต่อไปครับต่อไปครับใครที่ อะไรวะเสียงใครวะนะ เออ เอาเป็นว่าใครที่อุ้มลูกมานะครับให้ระวังลูกหายด้วยนะครับ
นี่พี่เขากระชับลูกใหญ่เลยอะ
อ๋อคนนั้นใช่ไหม โอเคอ่าให้ให้ให้อ่ะ ให้อ่ะโอ้ คุณพี่ครับผมแค่บอกว่าระวังลูกหาย รับแทนนะให้เขานะฮะ โอเคเรียบร้อยเออ เฮ้ย อ่ะเรียกน้ำย่อยหน่อยมาลูกมาเอามาเอามาเรียกน้ำย่อยหน่อยมาสักนี่จะบอกว่าพร้อมลายเซ็นนะครับนี่ฮะมีลายเซ็นด้วย ตรงไหนกรี๊ดดังมา
ขออนุญาตโยนนะคะ
ตรงไหน <laughs> เออแกนี่ก็แบบสุดยอดเหมือนกันเนาะ เขามีความสุขในการที่เขาแจกของ <laughs> เอาพอก่อน เอออีกนิดเดียว
อ่ะพอก่อน เดี๋ยวแจกเรื่อยๆ ถือไว้ก่อน
เออ ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร